ยืนยันแล้วนะครับ พายุลูกใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับที่ ที่แจ้งเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ ก็เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ พายุลูกนี้นะครับ หลายคนที่ เป็นห่วงนะครับว่าจะเข้าประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีการ แชร์กันนะครับหลายๆเพจนะครับ สรุปแล้วพายุลูกนี้ไม่มีโอกาสเข้าไทยนะครับ นะคิดว่า จะเคลื่อนที่ ไปทางทิศเหนือนะครับ แล้วก็จะ มีผลต่อประเทศไต้หวัน นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ แล้วก็พายุจะเคลื่อนที่เข้าประเทศเกาหลีนะฮะเกาหลีใต้ กับญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นนี่โดนบางเกาะนะครับ แต่ว่า เกาหลีใต้นี่จะหนักหน่อยนะครับ ตั้งแต่วันที่สองนะครับ ที่เกาหลีใต้จะหนัก เพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวไทยที่ทำงานที่เกาหลีใต้นะครับ เตรียมตัวรับพายุลูกนี้ คาดว่าจะส่งผล นะฮะฝนตกหนักที่เกาหลีใต้ประมาณวันที่หนึ่งวันที่สอง ตุลาคมนี้รวมทั้ง ประเทศ ญี่ปุ่นด้วยนะครับ ประมาณวันที่หนึ่งวันที่สอง ส่วน พี่น้องทางไต้หวันนะครับ ก็ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะฮะ ก็เตรียมตัวรับพายุลูกนี้นะครับ ประเทศไทยไม่มีผลครับ